Girl, you so fine, wanna make you mine, but you always make your mind. Be wasting all my time like you's a fucking thought, but I'm still a
ไปเรื่อยๆครับไม่สน ไปอีก ไปต่อครับโลภผมโลภผมโลภนะ ไหลไป นั่นแหละ ไม่เข้าฟรี อู้เริ่มเจ็บแล้ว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  อย่างนี้โอเค อีกไหม โอเค โอเค อ๋อ ยังไง อย่างเงี้ยโอเค อ๋อโอ้โอ้โอเค โอเค ไหลหน่อยไม่ไหลอีกแล้ว ไม่ไหลจริงว่ะ เฮ้ยโอ้โหนี่โอเคโอ้โห1,000เยี่ยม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  ไปต่อ ไปโอ้โหมันได้น้อยจังวะ ยังไง ยังไงแล้วไหลอุ้ย อุ้ยเข้าฟรีว่ะ แล้วต่อปะน่ะโอ้ไม่ต่อนึกว่าต่อแล้วฟรี3รอบ น้อยจังวะ เออเออ เออ เออการเข้าฟรีที่มันโคตรไม่คุ้มเลย เอ้ยแต่โอเคอยู่ได้มา600เยี่ยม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 โอเคอยู่ได้ ไป ไป อีกสัก10รอบ อีกสัก10รอบไปอุ้ยเอาไหลไหลไหลยังไงอีกสัก10รอบไป ไป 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 เหมือนจะเจ็บ โอ้หลุดโอเคเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะผมสำหรับ Romax นะครับผมสำหรับอยากเล่นลิงก์ใต้ล่างอยากแตกผมนะเมื่อกี้ทุน 2,000 แตกมาหมื่นกว่า นะผมโอเคสำหรับวันนี้